เอ้าเมื่อไม่กี่วันก่อนเห็นมีข่าวออกมาว่า หัวหน้ารัฐบาลเนี่ยนัดคุยกับหัวหน้าพรรคการเมือง ที่อยู่ร่วมรัฐบาล
ฮะ
หนุนให้มีการรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญปลดล็อกมาตราสองห้าหกอ่ะคุณสุปัน
ครับ
อ่าฮะ
คือตอนนี้ มันยังไม่ถึงเงื่อนเวลาไงคุณศักดิ์ชัยใครพูดอะไรพูดได้
ครับอืม อ๋อครับ
เพราะบ้าน เราขนาดลงสัตยาบันกันยังแทงข้างหลังกันเลย
<chuckles> โอ้ใช่ใช่
ลง สัตยาบันมีงูเห่าเลยพรบนิรโทษกรรมไม่สุดซอย
อืม ครับ
ผมเนี่ยสัมภาษณ์เจ้าของร่างออกอากาศเลย
อืม ครับ
ยืนยันมั่นเหมาะ
เออ อืม
ไม่มีการปรับแก้ไม่สุดซอยคุณสุปันคนอย่างผม
ครับ
ตอนเสนอร่างเข้าไปใน
อืม
วาระ ที่หนึ่งวาระที่สองใช่ไหม
ครับ
ก็ก็การปรับแก้
อืม
ไม่มีการปรับแก้ อ่าใช่
อืม
แล้วก็พอไปถึง ช่วงแปลยติ
ครับ อืม
จำนักการเมืองหัวเฉียงได้ไหมหัวเฉียงประยุทธ์
อืม
กิพานิช
ครับ
ลุกขึ้นมาเสนอว่ามันต้อง นิรโทษกรรมทั้งหมด
อืม
เลยเป็นที่มาของพรบสุดซอยไง
อืมครับลักหลับ
ตอนแรกนะมันเป็นเหมือนที่คุณศักดิ์ชัยยกมาตอนนี้เลย
ครับ <chuckles> โลกสวยโลกสวย
มันเป็นแบบนี้
<chuckles> ครับ
ใช่ไหมแล้ว
เออ
กรมไทยเราก็ไม่เคยจดจำ
เออ
หลงไหลได้ปลื้มอ้าวยกขมวดเข้ามาถ้าเรามองพรบนิรโทษกรรมหกฉบับ
ครับ อืม ครับ
กับร่างรัฐธรรมนูญหกฉบับตอนนี้นะ
เออมันเหมือนกันเลยเนาะครับ
เป๊ะเลย
อ่าฮะ
ตอนนั้นเนี่ย ใช่ไหมครับ
ครับ
ร่างหนึ่งที่ ประชาชนทั่วไปเนี่ยโดยหลักการมองแล้วมันสุดยอดที่สุด
อืม
ก็คือร่างของคุณ อ ของพ่อน้องเชอ ของคุณพันศักดิ์
ครับ อ่าฮะ
ซึ่งเขาก็ไประดมพูดง่ายอ่ะ ในส่วนของประชาชนคนที่รู้กฎหมายมานั่งร่างกันอ่ะหามรุ่งหามค่ำอ่ะ
ครับ
แล้วแล้วก็มานิรโทษกรรมฉบับถือว่าเป็นนิรโทษ กฎหมายนิรโทษกรรมที่ดีที่สุดที่ควรเอาเข้าสู่สภา
เออ เออ
ไม่ได้ให้ร้ายแต่ขอตรวจสอบทุกฝ่ายถ้าคุณไม่ได้กระทำก็หลุด
ครับ
แต่นักการพูดบอกแบบนี้เอาไม่ได้หรอกเอาเข้ามาไม่ได้หรอก
ครับ อืม อืม
ทหารไม่ยอมหรอกทั้งที่ทหารยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เออ ครับ
บอกไม่เอาเข้านี้มาเพราะว่าเขาตรวจสอบทหารด้วยว่าคุณสั่งยังไง
เออ
ใช่ไหมตรวจสอบทหารด้วยสั่งยังไงอะไรยังไงครับผมถือว่าดีแต่ก็ไม่ได้เอาเข้ามา
ครับ
ไปเอา ร่างของสสสมุทรปราการตอนนั้น
อืม
ซึ่งเป็นแกนนำคนเสื้อแดงด้วยผมจำชื่อไม่ได้แล้ว นะฮะต้องต้องขอไปด้วย
ครับ
พอมาถึงรัฐธรรมนูญในในช่วงนี้หกฉบับเหมือนกัน
อืม ครับ
แล้วก็ร่างของไอลอเนี่ยมันดีที่สุด
เออ
เราจะเห็นกระบวนการให้การได้มาซึ่งองค์คณะในการร่างก็คือสสร
ครับ
ซึ่งมัน
อืม
มันเปิดโอเพนมากแล้วก็มันมีพื้นที่ให้กับตัวแทนของภาคประชาชนจริงๆไม่ใช่ฐานเสียงหัวคะแนนเสียงของอ่านักการเมือง
ครับ
แต่ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าสังคมจะบ้อแบ๊บ้อแบ๊ใช่ไหมอะไร
เออ
จะผ่านเข้ามาก็กระท่อนกระแท่น
ครับ
แล้วศักดิ์ชัยบอกว่าเขาก็จะเอาเข้ามาพิจารณาด้วยเอาเข้าพิจารณาแล้วมันจะเข้าไปกี่มาตราล่ะ
อืม อ๋อ
แกงสำรวมอ่ะ
ครับ
ใต้เรียกเรียกแกงสำรวมใช่ไหมภาคเหนือเรียกแกงโฮภาคใต้เอ่อภาคเหนือเรียกแกงโฮภาคใต้เรียกอะไรไม่รู้เดี๋ยวให้พี่ทวีมาขยายความแล้วมันกลายเป็นการผสมพันธุ์แล้วเป็นการ ทำอะไรที่มันรู้สึกว่าเจตจำนงของพี่น้องประชาชนคนเจ้าของประเทศส่วนใหญ่นะ
ครับ
ไม่ใช่กลุ่มการเมืองหรือกลุ่มเคลื่อนไหวเนี่ยชิงธงกันนะ
เออ
มาเลยกลายเป็นเจตจำนงที่ประชาชนต้องการรัฐธรรมนูญที่มาจากรากเหง้าของของเขาจริงๆเนี่ยมันหายไปไง
ครับ
เนี่ยผมกลัวแบบเนี้ยแล้วผลสุดท้ายเนี่ยมาครบสามสิบวันกรรมาธิการ ที่ไปศึกษาเนี่ย
อืม
บอกเลยไม่เอา
อืม โอ้โฮ ไม่เอานี่ ไม่เอานี่บ้านเมืองจะ จะไปยังไงเนี่ย ไอ้ตรงนี้มันก็หนาวนะ มันสยองนะ
ท่านผู้ชมพี่ทวีครับเราก็เห็น
ครับ
เวลาเรานั่งวิเคราะห์กัน
ครับ
หรือนักการเมืองออกมาวิเคราะห์หรือนักวิชาการวิเคราะห์ในสถานการณ์แบบนี้ก็จะโอ้ถ้าไม่เอาไม่ไหวนะ
อืม
บ้านเมืองอยู่ได้ผลสุดท้ายมันก็เป็นแบบนี้
อืม อืม
ไปดูสุดซอยดิคนก็โอ้ยถ้ามันสุดไม่ไหวหรอกอย่างงู้นอย่างนี้ผลท้ายไปสุดซอยก็ออกมา
อืม ครับ
ใช่ไหมผมบอกว่ามันไม่ได้เป็นผลดีต่อประเทศชาติและสังคมไทย
อืม ครับ
ผมมองถึงการสูญเสียชีวิตของประชาชนคนที่เขาเข้าร่วมขบวนการเคลื่อนไหว
อืม อืม
พูดภาวะเศรษฐกิจ
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ที่มันลำบากมากกว่านั้นก็คือมวลชนในระดับล่างที่เป็นเหมือน
อืม อืม
งาน ซึ่งเป็นเหมือนตัวตัวสร้างแรงกดดันให้กับอำนาจรัฐในทุกยุคทุกสมัยถ้าจำนวนผู้ชุมนุมเยอะรัฐก็หวั่นไหว
ครับ อืม ครับ
แล้วถ้าว่า ในส่วนของผู้ชุมนุมมีการ เคลื่อน เข้าสู่เป้าหมายที่เขามองว่านี่คือจุดศูนย์กลางอำนาจเมื่อไหร่เนี่ย
อืม
มันก็จะนำไปสู่การแตกหัก
ครับ
แล้วถ้าเผื่อพี่น้องประชาชนคนที่ร่วมเคลื่อนไหวสูญเสียเมื่อไหร่นั่นเนี่ยฝ่ายนำเนี่ยเขาก็มองเห็นชัยชนะ
อืม อืม
แต่กี่ครั้งแล้วในสังคมไทยที่ชัยชนะนั้นตกถึงประชาชน
อือฮึ ครับ
มันตกอยู่กับกลุ่มและแก่นแกนของคนนำมาทุกยุคทุกสมัย
อือฮึ
แล้วบางทีมันก็มีตัวแปรทางอำนาจเข้าไปขับเคลื่อนให้เกิดการปะทะ
ครับ
ไปจุดชนวนความขัดแย้งขึ้น
อืม อะฮะ
สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าสังคมไทยต้องสรุป
ครับ
มวลชนระดับล่างที่เดินตามแกนนำที่คุณศรัทธาแกนนำเนี่ยมันก็ต้องตั้งคำถามกับแกนนำแล้วสิ่งหนึ่งนะผมคิดว่าจะทำให้คุณเท่าทัน
อืม อืม อืม
สิ่งที่แกนนำอภิปรายปราศัยไฮปาร์คบนเวทีจะอะไรก็แล้วแต่
ครับ
โลกเทคโนโลยีมันมันกว้างมากขึ้น
อา
เปิดรับข่าวสารจากข้างนอกบ้าง
เออ
เพราะบางคนไม่รับข่าวสารอะไรเลย
ครับ ครับ คือถ้าถ้าไม่ใช่พวกเดียวกัน
ฟังแกนนำ
ไม่ไม่ฟังทั้งนั้น
เนี่ย
เออ
ฟังนี่คือข้อมูลของแกนนำถูกต้องหมดทุกฝ่าย
ครับ เออ ครับ
เชื่อคุณศักดิ์ชัยทำไมเดี๋ยวนี้เนี่ย
อืม ๆ
สมัยผมเคลื่อนไหวในกิจกรรมนักศึกษาเนี่ยเวลาพาชาวบ้านที่เขาได้รับความเดือดร้อนจากนโยบายของรัฐมาเนี่ยผมก็ว่ารุ่นพี่ทวีด้วยแหละเพราะรุ่นพี่ทวีเนี่ยไม่ทันสมัยเท่ารุ่นผมรุ่นพี่ทวีนี่
อืม <laughs>
แล้วก็ลำโพงฮอนใช่ไหมเครื่องตลอดของผมนี่ยังมีมิกแล้วยังมีมิกแล้วแบกตู้ลำโพง
<laughs> ครับ เออ <laughs>
ใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้คุณศักดิ์ชัย
อืม ครับ
เครื่องเสียงในเวทีเนี่ยมันต้องระดับอภิมหาคอนเสิร์ต
อืม อืม
เพื่ออะไรไหมฮะ
อา ครับ
เอาลำโพงปิดล้อม
อืม
อัดเสียงเข้ามาทุกทุกทิศทุกทาง
ครับ
เพื่อสะกดมวลชนให้แล้วก็เทคนิคเขาต้องตั้งเบสให้มันให้มันดังมากกว่าปกติ
อื ม ๆ ๆครับ
เวลาพูดบึ้มบึ้มแล้วมันเข้ามากระแทกที่
ครับ
ที่หัวใจนะ
อื มให้มันเร้า เร้าความรู้สึกนะครับ
ถูกเขาเพื่อสูบฉีด
ครับ
แล้วคือบางทีแทบจะลืมเลยลูกเมียโทรมายังไม่รับเลย
อะฮะ ครับ
เพราะนั้นก็จะเปิดรับข้อมูลข่าวสารทางอื่น
อืม ครับ
ไม่แล้วเวลาเขาเล้าได้ที่เขาบอกพี่น้องใช่ไหม
อือฮึ
เราต้องยกระดับการต่อสู้คือพวกนี้เขาจะวางคนพูดเลยนะผมบอกเลย
อืม เออ
วางพูดเลยคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามพอเล้าอารมณ์ได้ที่มวลชนพร้อมจะลุกไปไหนก็ได้เนี่ย
อือฮึ
คนที่เขาวางไว้เนี่ยทักษะการอ่านการพูดที่มันโน้มน้าวจิตใจเราจะขึ้นมาเลยประกาศ
อืม ๆ
ยกระดับการชุมนุม
ครับ
ข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามยื่นข้อเรียกร้อง
อืม อืม
แต่แล้วเดินเลยหลายเคยถามว่าถ้ายกระดับการชุมนุมแล้วไม่เดินได้ไหมได้
อืม อือฮึ
แต่ก็ไปตกลงให้คนที่ขึ้นขึ้นมาปลุกเราเนี่ยคนที่หนึ่งคนที่สองเนี่ยอย่าอย่าอย่าล้ำเส้น
ครับ อืม
เพราะถ้าม็อบมันฮึกเหิมมันเลือดลมระอุแล้วไม่เดินเนี่ยยุ่ง
อืม ครับเออ
แกนนำมันจะโดนด่าจะโดนรองเท้าเขวี้ยง
อะฮะ
เป็น คนลือไอ้มึงไม่ใช่ของจริงนี่หว่า
ครับ
มันไม่ไป
อ๋อ ครับ